สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็พบกับผมปิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในมุมอีกมุมหนึ่งของบ้านนะคะ วันนี้ง่ายๆไม่มีอะไรนะคะ คือแค่อยากกินขนมเนื่องด้วยเป็นคนที่ขี้เกียจนะคะ ก็เลยจะหาอะไรทำที่มันแบบว่าง่ายที่สุดนะคะ เร็วที่สุดแล้วก็อร่อยด้วยอะไรอย่างงี้นะ ก็เลยไปซูเปอร์มาร์เก็ตมานะคะ แล้วก็แบบไปเพ่งเล็งหลายๆอย่างอะไรอย่างงี้ ก็ไปดูตามชั้นอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าปิ่มไปห้างฟูจินะคะของญี่ปุ่น ซึ่งมันก็จะมีของให้เลือกแบบว่าหลากหลายอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอื่นเนี่ยจะมีไอ้เจ้าสิ่งนี้หรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะยี่ห้อนี้ก็คือมันสามารถที่จะทำได้เลยในแก้วนะ ปิ่มว่ามันก็น่าจะง่ายดีนะคะ แล้วก็ ส่วนผสมเนี่ยข้างหลังเขาบอกว่าให้ใส่ ไข่แค่1ฟองเท่านั้นนะ แล้วก็แบบตีไข่แล้วก็เอาไป เข้าไมโครเวฟใส่กล้วยหอมลงไปก็ได้ด้วยซึ่งแบบที่บ้านก็มีกล้วยหอมพอดีนะคะ ก็เลยคิดว่าจะลองทำดู คิดว่ามันไม่น่าจะยาก จริงๆเป็นคนชอบทำอาหารแหละ แต่ด้วยความที่เป็นคนขี้เกียจไง <laughs> ก็เลยต้องแบบว่าพยายามทำอะไรที่แบบว่าง่ายเร็วอร่อย ซึ่งต่างกับพี่สาวปิ่มอย่างสิ้นเชิง รู้สึกช่วงนี้จะพูดถึงพี่สาวบ่อย <laughs> คือพี่สาวปิ่มมาเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากนะคะ มี IG ที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารอะไรอย่างงี้นะคะเดี๋ยวปิ่มจะแนบลิงก์ลงไปให้ข้างล่างเนาะค่ะไงก็ช่วยกันเข้าไป follow กันเยอะๆคือนางจะชอบไปแบบหาของกินที่แบบว่าน่ากินอร่อยราคาโอเคอะไรเงี้ย คือนางจะแบบเป็นสายกินอะไรเงี้ย จริงๆปิ่มก็เป็นสายกินเหมือนกัน แต่ว่าที่เป็นสายกินน้อยกว่านาง เพราะว่านางกินแล้วนางไม่อ้วน แล้วอีเนี่ยกินไอ้นี่อ้วนไง ก็เลยแบบว่าต้องแบบเบรกเอาไว้บ้างอะไรอย่างงี้นะคะ พี่สาวปิ่มมาเขาจะชอบทำอาหารแบบว่างานประณีตงานละเอียดใช้เวลาหรือแบบอะไรเงี้ย เฮ้ยเขาเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยจริง เสน่ห์ปลายจวักอ่ะมันมีอยู่จริงนะ คือพี่สาวปิ่มเองอะ <laughs> โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยว่าไอ้เจ้านี่ปิ่มจะทำมันรอดไหมนะคะเอาจะออกมาหน้าตาเป็นไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไป และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ ก็ตามในกล่องเลย ก็จะมีไข่ไก่ มีกล้วยนะคะ อันนี้กล้วยน่าจะเป็นแบบ optional นะ แล้วแต่นะคะ แล้วก็มีแป้งอันนั้น แล้วก็มีแก้วนะคะ โอเค จะไม่เห็นหน้าปิ่มแล้วนะ ก็โอเค เราก็มาเริ่มกันเลย ไหนดูซิ ก็เขาบอกว่าเอาอันนี้ใช่ปะ แกะสิ ในหนึ่งกล่องเนี่ยมีอันนี้อยู่2ซองด้วยกัน ก็แกะมันออกมาเลย แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นไข่ไก่นะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็เอาส้อมคน
โอ้อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ แต่ว่าทำก็หกไปแล้วเนี่ย เป็นคนแบบไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันนะคะ ตึงแตะตึงแตะเขามีแต่มงแซะนี่ตึงแตะ
ใครที่แบบว่ามีไอ้ตะกร้อก็อันเล็กๆอ่ะก็ใช้ได้นะโอเคคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ แล้วก็ เขาบอกว่าให้ใส่กล้วย นี่ปิ่มก็หั่นกล้วยมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะหั่นให้มันแบบ เล็กๆอีกสักหน่อยหนึ่ง
ให้มันแบบ จะได้ทั่วๆแล้วก็ใส่ลงไปเลย
คือปิ่มว่าใส่กล้วยอ่ะมันจะยิ่งทำให้แบบ ให้เค้กอ่ะมันหวานขึ้น ใครใครจะบดแล้วก็คนก็บดและคนนะจ๊ะ อันนี้ปิ่มใส่กล้วยแบบไปลูกหนึ่งเลยอะ
แตะมงตะลุมตุมมง แล้วก็ คนโอ้โหนี่ใส่กล้วยเยอะไปปะเนี่ยไม่รู้อะแต่ว่าคิดว่าต้องอร่อยแน่
เขาบอกว่าให้เอาเข้าไมโครเวฟ500 วัตต์2 นาทีแล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟก่อนนะ มันพองขึ้นมาอย่างนั้นเลยอ่ะ เฮ้ย3 2 1เอ๊ โห โหยน่ากินมากอ่ะดูดิอันนี้คือแบบเอาออกมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็เลยแบบว่าฟีบนะคะแล้วตอนนี้ก็แบบร้อนมากเลยนะแต่ว่าอยากลองกินแล้วอ่ะลองกินก่อนนะ หอมด้วยอ่ะ
เอาดีว่ะอร่อยอ่ะ ชีวิตดี บอกเลย
คือเนื้อมันจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนเนื้อสปอนนะคะแบบนุ่มๆแบบหยุ่นๆอ่ะดึง นุ่มกำลังดี มีความเด้งของแป้งด้วยนะ แบบโอเคอยู่อะอยากกินกล้วยอะ กล้วยอยู่ข้างใต้ อันนี้กล้วยนะคะโหควันขึ้นเลย
ต้องเป่านะเพราะมันร้อนมากเลย
เข้ากันเป็นอย่างดิบดี เนี่ยเวลาปิ่มตักขึ้นมาใช่ปะมันก็จะแบบดึงเพื่อนๆก็สามารถที่จะลองทำกันเองได้นะแต่ที่สำคัญก็คือต้องมีเจ้าตัวนี้ลองไปหาซื้อกันที่ฟูจิดูนะคะถ้าหาไม่ได้นะคะก็ลองซื้อแบบอื่นมาดูก็ได้นะปิ่มว่าก็เดี๋ยวจะแบบพยายามหาสูตรที่มันแบบว่าทำแบบทดแทนกับอันนี้ได้นะคะและแน่นอนคอนเซปต์ก็คือต้องง่ายเร็วและอร่อยสำหรับวันนี้ผมปิ่มลาไปก่อนนะคะแล้วก็คลิปทำขนมวันนี้นะคะถ้าร้อนถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะติชมนะคะหรืออยากจะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันลงมาได้เลยนะคะในคลิปแรกนะก็ติชมกันมาได้เลยเต็มที่นะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ